ครับวันนี้เรามารีวิวต่อนะครับ CBR 650R นะครับ นะ ตัวนี้ต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่เราต้อง เพิ่มลงไป โดยปกติแล้วตัวนี้จะไม่ต้องใช้นะครับจะอยู่ในเฉพาะ L7 L8 กับ CBR 650R ที่ยังต้องใช้อะแดปเตอร์เสริมนะครับ นอกนั้นก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ครับ อันนี้ไม่มีไฟนะครับตบไม่ลงยังไม่ได้เปิดสวิตช์ เรามาเปิดสวิตช์กัน อันนี้มีไฟแล้วนะครับ อันนี้ก็ตบไม่ลงเหมือนเดิมนะครับลองเปิดออก นี่ก็ตบไม่ลงนะครับ ปิดสวิตช์ไฟ ครับ ตบไม่ลงเหมือนเดิมนะครับ ครับงานเรียบร้อยสมราคานะครับลูกค้าที่ยังไม่เคยมาเห็นตัวจริง อย่าตำหนิว่าแพงนะครับของดี คุณภาพสูงเป็นเรื่องปกติครับเรื่องราคาแต่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วท้ายแม่เหล็กพี่ซื้อมาอันละ 1,500 1,600 2 เดือนแม่เหล็กดูดไม่ติด พี่ก็เจอปัญหาต้องเปลี่ยนใหม่ พอเปลี่ยนใหม่เสร็จก็ต้องเสียเงินเปลี่ยนปีหนึ่ง 2-3 อันเทียบเป็นเงินแล้วไม่คุ้มหรอกครับอันนี้ทีเดียวจบครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากลูกค้านะครับ ครับสวัสดีครับพี่โจ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่โจ ครับสวัสดีครับพี่โจ เป็นไงครับกับผลงาน
ก็ ภูมิใจครับเจ็บแต่จบ
เจ็บแต่จบนะครับ
ครับผมก็คือว่า จบทุกปัญหาที่เคยใส่ท้ายสั้นมาครับ
แล้วก่อนพี่ใช้ท้ายแม่เหล็ก
ก็หักบ้างแล้วก็ ทะเบียนงอบ้างครับ
ครับนี่ก็คือบาดแผลใช่ไหมครับบาดแผลที่โดนกระแทกมาแล้ว
แต่มาเปลี่ยนก็ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
แต่ก็เปลี่ยนปุ๊บก็จบ
อันนี้พี่พึงพอใจนะครับ
ครับผม
ดูไฮเทคไหมพี่
ครับผมดูดีกว่าเดิมเยอะ
เยอะเลยนะครับอันนี้ซ้อนไม่ติดนะครับเรารบกวนพี่โจ้ขึ้นช่วยซ้อนให้ดูอีกทีนะครับ ลองเปิดสวิตช์ไฟเลยนะครับ ไม่ติดนะครับนั่งคนเดียวถ้านั่งซ้อนหลังรุ่นนี้อาจจะมีติดนะครับเพราะว่าตูดรุ่นนี้ออกมาเตี้ยมาก นะครับ แต่ระดับนี้โอเคหมดเลย ครับ ยังไงขอบพระคุณพี่โจมากนะครับอุตส่าห์มาอุดหนุนครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ครับคือคำยืนยันของลูกค้านะครับ